ตอนทำข้อสอบชอบตื่นเต้น พี่ปูมีวิธีลดความตื่นเต้นไหม อยากจะบอกว่าครั้งล่าสุดที่พี่ปูไปสอบอะ ด้วยความที่เราห่างจากสนามสอบนานอะ ก็ตื่นเต้น พี่สอบทุกครั้ง พี่ก็ตื่นเต้นทุกครั้ง แต่การที่จะลดความตื่นเต้นได้นะ ก็คือ หนึ่ง เราต้องพร้อม ยิ่งถ้าเราไม่พร้อมเราจะตื่นเต้นมาก แต่ถ้าเราพร้อมมาก เราก็จะตื่นเต้นอีกแบบ อีกแบบก็คือตื่นเต้นทำได้ พี่เล่าตอนวันที่พี่สอบแล้วสอบติดให้ฟังเนาะ ก็คือพี่เตรียมแบบพร้อมมากอะ มากถึงมากที่สุด เพราะความคิดพี่คือพี่ต้องติดแน่ๆเลย พี่คิดเอาเองอะ พี่ต้องติดแน่รอบนี้ พี่เตรียมพร้อมแบบพร้อมมากอะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเกิน เกินหนึ่งร้อยในความคิดของพี่ พอเจอข้อสอบ ตื่นเต้นไหม ตื่นเต้น เพราะรอใจจดใจจ่อว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำ ตั้งใจอ่านมาเนี่ย มันจะตรงกันไหมกับข้อสอบที่กำลังจะมา ก็คือไปถึงพี่เข้าก่อนเวลานะ แต่ก่อน ก็คือเขาให้เข้าตอนไหน พี่ก็มันจะมีการตรวจร่างกายตรวจอะไรใช่ไหม ก่อนจะขึ้นไปเนาะ เราก็ไปก่อน แล้วก็ไปนั่งทำสมาธิแล้วนึกถึงสิ่งที่เราอ่านมาทั้งหมด ยังตื่นเต้นไหม ยังตื่นเต้น แต่ว่าเราก็นึกสิ่งที่เราอ่านมา ยิ่งเฉพาะวิชาที่มันต้องจำ พี่จะนึกถึงอันนั้นให้เยอะ เพราะพี่เป็นคนที่ลืม ขี้ลืมแบบมากๆ ก็คือพี่อ่านก่อนจะขึ้นไปอีกหนึ่งรอบด้วยซ้ำ สิ่งที่พี่ทำเนาะ ที่แบบมันได้ผลจริงๆก็คือ เราอ่านมาตลอดเวลาแล้วใช่ไหม พอก่อนวันที่จะสอบจริงให้สรุปด้วยมือตัวเองอีกครั้งหนึ่งว่าอันไหนสำคัญและคิดว่ามันจะต้องออก สรุปไป และสิ่งที่เราคิดว่าข้อสอบมันต้องออกแน่ๆเลยอันนี้ แต่เราจำไม่ได้ อย่างเช่นสูตรที่พี่ปูไปสอบในร้อย พี่ปูไม่ได้ทำของพวกนี้เลยนะ เพราะมันไม่มีเวลา พี่ปูเนี่ยต้องทำเพจทำอะไรหลายๆอย่างนะ เลี้ยงลูกด้วย มันก็เลยไม่มีเวลาเลย แต่รอบก่อนพี่ทำที่บอกมาทั้งหมด เราทวนสิ่งที่คิดว่าจะออก แต่เราจะไม่ได้ก็เขียน อย่างเช่นสูตรคณิตศาสตร์ ที่พวกจับมือร้อยละอะไรอย่างนั้นน่ะ มันจะจำแบบ ถ้าเราไม่ได้ทำเยอะจริงๆอ่ะ มันจะไม่ได้เข้าสมองนะ สูตรพวกนี้แล้วสูตรมันจะเยอะมาก พี่จดเลย พี่เคยมีโพสต์ให้เห็นอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวต้องไปหาก่อนว่ามันเป็นอันไหนนะ กระดาษที่พี่ปูจดไว้อ่าน สองวันสุดท้ายก่อนสอบ แล้วก็หน้าห้องสอบพี่ก็ยังอ่านอยู่ในกระดาษแผ่นนั้น แล้วก็มีออกข้อสอบด้วยจริงๆนะ ในสิ่งที่พี่ปูเขียนไปอ่ะ ประมาณ โอ้ เกือบสิบข้อด้วยซ้ำไปนะ ทุกวิชาพี่ปูเขียนสิ่งที่จำไม่ได้ หรือสิ่งที่สำคัญแล้วคิดว่าจะออก พวกสูตรพวกอะไรอย่างเงี้ยเขียนไป เหมือนสูตรจับมือคนเดียวยังไง การหา ลำดับอนุกรมหายังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็เขียนไปในนั้น แล้วก็ท่องแบบก่อนจะเข้าห้องสอบ เมื่อเราพร้อมแล้วใช่ไหม เราก็นั่งสมาธิ รอข้อสอบที่เขาจะมาแจก พอรอเขามาแจกปุ๊บ จากเวลาที่เขาบอกว่าเริ่มได้เนี่ย ทีเนี้ยเราจะตั้งสมาธิแล้ว แล้วก็ไม่วอกแวกอย่างอื่น มันก็จะลดความตื่นเต้น ก็คือให้จดจ่อกับข้อสอบ เปิดในสิ่งที่เราคิดว่าวิชาจำอ่ะก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะลืม ดูซิมีอันไหนบ้างที่เราจำมาแล้วอ่ะ พวกวันที่ พวกอะไรอย่างเงี้ย หลักธรรมที่เราจำอ่ะ อันที่จำอ่ะ อ่าน อ่าน อ่านดูอันไหนตรง แล้วก็ได้ทำก่อน ทีนี้พอคำนวณอ่ะ มันก็จะใช้เวลาเยอะเนาะ ก็ต้อง balance เวลาให้ดี อันนี้สำคัญมากนะเรื่องเวลานะคะ เพราะว่าล่าสุดพี่ปูไปทำไม่ทันเหมือนกันนะ ข้อสอบมันค่อนข้างยาก แล้วเยอะ ยากแบบเยอะ <chuckles> แล้วพอไม่ได้ฝึกทำมาบ่อยๆอ่ะ ทำไม่ทัน อยากจะให้น้องๆนะคะ ตั้งใจแล้วก็ฝึกฝนหัดทำบ่อยๆ ก็จะลดความตื่นเต้นได้นะคะ อย่างแรกเราต้องพร้อมก่อนนะ ถ้าเราไม่พร้อมนี่ โอ้โหเลยแหละ นั่งหลับ <chuckles>
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage pumdooza ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ